ที่พึ่ง ธัมโมเป็นที่พึ่ง สังโฆเป็นที่พึ่ง ขอ นิมนต์ทุกรูป เชิญ ท่านผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านที่นี่ที่อื่น สะสมกุศลในยามเช้า นะธรรมเทศนามัยบุญเกิดจากการฟังธรรมธรรมัสวนามัยบุญเกิดจากการพูดธรรมะ บุคคลผู้ที่ เป็นแก้วอันล้ำค่าประเมินราคาไม่ได้หนึ่งพระสัมมาสัมพุทธะ สองผู้รู้แจ้งในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธะ สามผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธะ สี่ผู้ประกาศคำสอนเอาคำสอนมาประกาศมาเผยแผ่ สี่บุคคลที่กตัญญูกตเวทีห้าข้อสุดท้ายบุคคลกตัญญูกตเวที ข้อที่ห้า นั่นคือบุคคลเป็นประดุจแก้วอันล้ำค่ามีคุณค่ายิ่งใหญ่ แสดงว่าพวกเราได้กล่าวธรรมะได้พูดธรรมะถือว่าเป็นบุคคล ที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่เพราะว่าผู้ที่จะ ได้ฟังคำสอนนะมีน้อย ในหมู่บ้าน หนึ่งสามร้อยหลังหมู่บ้านหนึ่งพันหลัง จะในได้มาฟังเทศประจำทุกวันหรือทุกวันอาทิตย์ทุกวันพระ ยากมากก็คือจะมาน้อยในการฟังธรรมะทำบุญอย่างอื่น พอมีแต่ฟังเทศฟังคำสอนพุทธองค์จะมีน้อย คุยกับโยม พิสมัย บอกว่า จิตสงบเร็วมากผ่านฌานหนึ่งฌานสองฌานสามไปถึงฌานสี่อุเบกขา นะไปจิตมันไปไปเร็วมาก ไปสู่ฌานสี่เร็วมาก แล้วโยมก่อนจะถึงจุดนี้นี่ชีวิตโยมชีวิตกิจวัตรประจำวันนี่ทำยังไง กิจวัตรประจำวันนี่ทำอะไรบ้าง โอ้คืออายุมากแล้วไม่มีงานอะไรมากแล้ว ไม่มีกังวลอะไร ก็ทำงานในบ้านเล็กๆน้อยๆส่งหลาน ตอนเช้าไปรับตอนเย็น นอกนั้นก็คือ ฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์ แล้วก็นั่ง เข้าสมาธิ นะเช้าเย็น กลางวัน กลางวันคือ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงกว่า แล้วก็ปลูกผัก ตอนเย็นๆปลูกผักรดน้ำผักปลอดสารพิษเอาไว้ทานเอง ก็คือไม่มีอะไรกังวลเยอะมากก็ชีวิตอยู่ทางนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลยได้ฟังธรรมะได้นั่งภาวนาได้สาธยายธรรมอย่างนี้ทุกวัน งั้นก็อาตมาไม่สงสัยแล้วเพราะชีวิตประจำวันโยม อยู่กับเสียงธรรมอยู่กับการดึงใจประคองใจกังวลน้อย งั้นไม่สงสัยว่าจิตทำไมสงบเร็วเพราะคนที่ไม่สงบหรือสงบช้าเพราะมีเรื่องกังวล กังวลในการทำกิจข้างนอกเยอะ น้อมใจมาทางธรรมะน้อยแต่นิยมส่งจิตมาทางธรรมะนี่มาก คือสังเกตดูที่ศรัทธา ศรัทธาคำสอน ศรัทธาในการฟังศรัทธาในการนั่งภาวนาศรัทธาในการ ปฏิบัตินั่งนิ่งๆนั่งเงียบๆอันนี้คือไม่สงสัยเลย ไม่เกี่ยวกับนุ่งจีวรนุ่งผ้าเป็นโยม เขาเป็นฆราวาสไม่สงสัยจะเป็นนุ่งชุดแบบไหนถ้า กังวลน้อยแล้วก็รักในการภาวนาแล้วล่ะก็ จิตนี้สงบเร็วมากคลายกังวลได้เยอะ ก็เลยทำให้สงบไว อ่านี่เป็นสมัยที่เชียงรายนะที่เคยไปอินเดีย นะเคยไปอินเดีย พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถึง ความแตกต่างระหว่างการให้ทานการรักษาศีล นะท่านบอกว่าใครที่ให้ทาน ปริมาณน้อย รักษาศีลปริมาณน้อย ก็จะมาเกิดได้ความได้ส่วน เขาเรียกว่า ในในพระไตรปิฎกใช้คำว่า นะได้ส่วนเลวในการเกิดเป็นมนุษย์ ใช้พระไตรปิฎกแปลเป็นภาษาไทยภาษาไทยสมัยก่อนว่า มีส่วนแห่งความเลวในความเป็นมนุษย์ นะ ความเลวนี่คือไม่ชั่วไม่ร้ายนะ หมายถึงว่าอาหารนี่ก็คือได้ฝืดหน่อยอาหารฝืดเคืองหน่อย เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยฝืดเคืองก็คือมีความลำบากในการเกิดเป็นคน มีความลำบากในการเกิดเป็นคน แต่ก็มาเป็นคนอยู่นะ ให้ทานปริมาณน้อยถือศีลปริมาณน้อย ต่อมาบุคคลผู้ที่ ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ ก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ นะก็มีความสบายขึ้นแต่ยังไม่มีความสุขมากนะ คือสบายขึ้นละอันนี้สบายขึ้น อาหาร ก็พออิ่ม มีอาหารทานบ้านอยู่อู่นอนเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มนะก็คือพอมีความสบายแต่ยังไม่มาก บุคคลผู้ ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง อันนี้ข้ามจากความเป็นคนสุขสบายไปเลย คือไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชเลย นี่คือให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง นะให้ทานยิ่งขึ้นรักษาศีลยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้เจริญภาวนาเลยนะ ไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้พิจารณา ให้ทานกับถือศีล แสดงว่าคนนอกศาสนาก็มี ที่ให้ทานที่ถือศีลเนี่ยในพุทธศาสนามีนอกศาสนาพุทธก็มี ให้ทานด้วยถือศีลด้วยครับ บุคคลผู้ที่ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ อ่าเดี๋ยวจาตุมหาราชก่อนเนาะ ผู้ที่ให้ทานเป็นอดิเรกรักษาศีลเป็นอดิเรกคือนับไม่ได้คือเยอะมากกว่า ก็เลยเกิดเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เป็นหัวหน้าของเทวดาจาตุมหาราช ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีชั้นปรนิมมิตวสวัตติหกชั้นนี้ ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งแต่ไม่เจริญภาวนาเลย เกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมาปารณิมหมดเลย แต่หัวหน้าใหญ่ผู้เป็นราชาไม่ว่าพระอินทร์ชั้นดาวดึงส์ นะท้าวสุยามา ชั้นยามา ท้าวสันดุสิตเทวราชหัวหน้าใหญ่ของดุสิต หรือท้าวนิมมานรติหรือปรนิมิตวสวัตตี เป็นหัวหน้าใหญ่ก็คือให้ทานเป็นอดิเรกรักษาศีลเป็นอดิเรกคือนับไม่ได้ให้ทานนับไม่ได้รักษาศีลนับไม่ได้ทำทีทำบ่อย จึงเป็นหัวหน้าเขาก็คืออายุทิพย์วรรณะทิพย์ความสุขทิพย์นะ ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์ความเป็นทิพย์นี้เหนือเทวดาบริวาร ผิวพรรณงามกว่ารัศมีงามกว่าผุดพองกว่า มีความเป็นใหญ่มีคนนับถือเคารพมากกว่า แต่ทั้งหมดนี้คือไม่เจริญภาวนาเลย นั้นเราก็พอจับจุดได้ว่าพระหรือโยม ที่ชอบให้ทานแล้วถือศีลแต่ไม่ภาวนาก็คือได้อยู่ในขั้นนี้ แต่ถ้าได้ภาวนา คือนั่งภาวนาก็ตามเดินจงกรมก็ตาม นอนภาวนายืนภาวนาก็ตามคือรักษาจิตน่ะ ฟังธรรมะน่ะ การฟังธรรมะทำในใจพิจารณาในใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาชีวิตไม่เที่ยงชีวิตเป็นทุกข์ชีวิตไม่ใช่ของเราเนี่ย เนี่ยคือภาวนาให้เกิดสติเกิดปัญญา หรือฟังอริยสัจสี่มาเจริญสมถะวิปัสสนาปฏิบัติมรรคแปดเนี่ย หรือไม่รู้อย่างอื่นนะแต่ว่าขยันดูลมหายใจเข้าขยันดูลมหายใจออก หรือขยันนั่งอยู่ก็ทำจิตว่างๆคลายความเพลินเงี้ย คือสิ้นอาสวะได้หมดเป็นอริยบุคคลได้หมด แต่อริยบุคคลบางท่านก็ไปจาตุมไปดาวดึงส์ไปยามาไปดุสิตไปนิมาปารนิมเหมือนกันนะเป็นอริยบุคคลที่กิเลสยังไม่หมดก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นนี้ได้ แต่ได้ภาวนานี่ ข้ามจากเทวดาอยู่ในกามจนถึงพรหมโลกจนถึงนิพพานได้นี่คือภาวนานี่มีผลไปไกลมาก แต่ถ้าจิตเรายังติดอยู่ในกามก็เกิดอยู่ในกาม ได้ฟังธรรมได้ภาวนา บางองค์จึงไปนิพพานอยู่ในสวรรค์ต่อ แต่ที่แน่ๆคือคนให้ทานกับรักษาศีลเนี่ยได้อยู่แค่นี้ นะคือมนุษย์กับเทวดาอยู่ในกาม ส่วนผู้ภาวนาด้วยนี้อยู่ได้ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาในกามและเทวดาเหนือกามจนถึงหลุดพ้น การภาวนามีกำลังมาก ศิษย์หลวงพ่อเทียนที่อยู่ เลยลาดบัวหลวงไปเคยแวะมาเยี่ยมที่นี่ ได้คุยกัน ว่าใครเคยปฏิบัติธรรม ที่อื่นมาเขาบอกว่า ส่วนใหญ่ที่เป็นสมถะมาคือชอบนั่งนิ่งๆชอบนั่งภาวนานิ่งๆเขาพูดอย่างนี้นะใครที่ภาวนาสำนักไหนที่ชอบนั่งนิ่งๆ พอไปที่หลวงพ่อเทียนเนี่ยเริ่มต้นปุ๊บนั่งหลับหมด นะ คือสมถะเขาบอกว่าสงบมันนิ่งมันสงบมันไม่วิปัสสนามันไม่รู้สึกตัว ว่ารายไหนก็รายนั้นเขาเห็น พอไปปฏิบัติที่อื่นมาเนี่ยมานั่งเนี่ยหลับเพราะที่นั่นเขาไม่นั่งนิ่งเขานั่งยกมือ คือรู้ตัววิปัสสนาเขาว่าคือปัญญาคือรู้สึกตัว นี่คือวิปัสสนาของโยม ที่พูดว่าหลวงพ่อเทียนจะพาไม่ให้นั่งนิ่ง ก็นั่งหลับตอนแรก นะพอยกมือไปบ่อยๆทุกวันทุกวันก็ ตั้งมั่นไม่งกไม่ง่วงไม่เงก นะอาจารย์สอนเคยไปบอกว่า พระทุกองค์รู้สึกว่าปัญญามากในการแสดงธรรมไม่ติดไม่ขัด คือการมีสติรู้สึกตัวในการนั่งเนี่ยรู้สึกตัวรู้สึกตัวเนี่ยปัญญาจะดี ผมก็เลยไม่สงสัยผมก็เลยลองทำดู นะคือไม่ใช่แค่ยกมือแบบหลวงพ่อเทียนก็คือนั่ง ขยับนิ้วนะขยับตัวขวาซ้ายก้มเงยรู้สึกตัวเนี่ยทำไปหนึ่งเดือนเนี่ยโอ้โห ปัญญาทำไมมันโปร่งคิดธรรมะสั้นๆธรรมะพระพุทธเจ้าสั้นๆนี่ <laughs> ขยายความละเอียดพิสดารปลอดโปร่งจำ มันไม่คลุมเครือ นี่ลองดูหนึ่งเดือน นะเดือน สิงหาถึงเดือนกรกฎาคมตอนนั้น ลองดูโอ้ สมองสมองมันเฉียบแหลมมากเลยคิดพิจารณาธรรมะ เนี่ยอานิสงส์ที่นั่งขยับรู้สึกตัว แต่ว่าเราไม่มีนิสัยในการนั่งอย่างนั้นในอดีตเรามีแต่นั่งนิ่งๆก็เลยเลิกทำ นะก็เลยพอเลิกทำปุ๊บก็คือปัญญาเข้ามาสู่ระดับเดิม นะเข้ามาสู่ระดับเดิมปกติ อันนี้คือสังเกตดูตอนที่ ทำแล้วก็ เขียนธรรมะโพสต์ธรรมะไปตามโทรศัพท์ไปตามคอมพิวเตอร์ออกธรรมะอุปัญญามัน แตกฉานมาก ก็เลยน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมะข้อหนึ่งบุคคล ปฏิบัติมากทำให้มาก ทำให้กุศลเจริญอกุศลเสื่อม กุศลจะเจริญแต่อกุศลจะเสื่อมธรรมะข้อหนึ่งคือความรู้สึกตัว นะ ต่อไปเราพิจารณาเนาะ อนุโมทนาพระสงฆ์ที่บิณฑบาตโมทนาญาติโยมที่ใส่บาตรโมทนาสามเณร นะที่ได้บิณฑบาตได้อุปถัมภ์ได้ทำหน้าที่นะขอให้เจริญในทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอก เจริญมรรคผลนิพพานเจริญรุ่งเรืองตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้โมทนาญาติโยมผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์ค้ำชูพระศาสนาทั้งที่นี่และที่อื่นทั้งประเทศนี้ประเทศอื่นทั่วโลกขออนุโมทนาอย่างยิ่ง อายุโทภลโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขาสทาตามเนธาวิสุขังโส ธิการ ทาตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายโยยาสวา โทปปัญชติติ อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเม ทาขินังทาชาปุเพกตมโนสรังนหิโรนังวาโสโกวายา ปริเทวนานาตังเปตานมัทายะเอวังติทันติยาตโย ทินนาสังฆมิสุปฏิทิตาทิคราตังหิตายาสทานาโส ยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตา จักตาโอลาราภลัญจะภิกขุนมโนปทินัง ปุญญังปสุตังอนาปกันติ อคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเคพุเทปัสสนานัง กินเยอนุตตเรอาเคธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเม อาเคสังเคปัสสนานัง เขเตอนุตตเรอาคาสัมนิงทานังตถาตัง ปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโส อาคาสทาตาเมธาวีอาคธรรมสมาหิโต มโนโสวาอาคาปโตปโมทติติ ปฏิสังขโยนิโสปินทปตัง เรายอมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาตเนวทวายา เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาทายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันอันเกิดกำลังพลังทางกายนามันทนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวาเทวาอิมัสสกายสถิติยา เพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปรติยามเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย อริยานุคหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่า วันจะเวทนังนาอุปาเทสามิและไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจักมีแก่เราดังนี้ สงบร่วมกันสักครู่นะครับ ผู้ที่มีสมาธิมี ปัญญา ได้ภาวนามา แต่ถ้า ยังไม่คล่องไม่ชำนาญเช่นตอนดับจิต ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาก็จะไปเกิดในภูมิ อยู่ในกาม นะอยู่ในกาม ถ้าเราเข้าสมาธิได้หรือปัญญาพิจารณาได้ ตอนที่เรา จะดับจิต ก็ไปเกิดในเทวดาที่ปราศจากกามหรือหลุดพ้นไปได้เลย นะเพราะฉะนั้นเราก็สะสมสติสะสมปัญญาสะสมภาวนาเรื่อยๆเพื่อให้มีกำลังจิตแข็งแกร่ง นะ นิมนต์พิจารณาไปปฏิบัติปฏิบัติธรรมช่วงฉันข้าวปฏิบัติภาวนารู้สึกตัวตอนเคี้ยวตอนกลืน ตอนหยิบตอนจับนะนิมนต์